สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆประสมคำสระอำกันนะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอำประกอบด้วยวงกลมๆเล็กๆอยู่บนพยัญชนะ แล้วก็มีสระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มประสมคำสระอำกันเลยค่ะ กอำกำ กอำกำ จอำจำ จอำจำ ดอำดำ ดอำดำ ตอำตำ ตอำตำ บอำบำ บอำบำ ตามทันครูปูไหมคะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ออำอำ ออำอำ ขออำขำ ขออำขำ ฉออำฉำ ฉออำฉำ ถออำถำ ถออำถำ สออำสำ ออกเสียงตามครูปูอีกครั้งนะคะ สออำสำ คออำคำ คออำคำ งออำงำ งออำงำ ชออำชำ ชออำชำ ซออำซำ ซออำซำ ทออำทำ ออกเสียงตามครูปูอีกครั้งนะคะ ทออำทำ นออำนำ นออำนำ พออำพำ พออำพำ ยออำยำ ยออำยำ รออำรำ รออำรำ ลออำลำ ลออำลำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ประสมคำสระอำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้เด็กๆประสมคำสระอำได้เก่งยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ คลิปนี้ครูลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ